สวัสดีทุกคน ก็คือเราจะมาเล่นบทบาทนักล่ากัน นะ ก็บทบาทนักล่าเราจะตีเป็นคนส่งขนม อืม นักล่าจะลาออกจากการเป็นนักล่าค่าหัวจะเป็นคนส่งขนมแล้ว ไปมาดูกันเลยในโหมด สุ่มบทบาท เอ๊ะ ลืมไปว่าเปิดไมค์ทิ้งป่าไว้ คนส่งขนมมาแล้วค่ะ ขนมที่เราจะมานำเสนอก็คือเค้กนั่นเอง เมื่อกี้กูเห็นมันขึ้นอะไรวะเนี่ย
ทุกอย่างมีราคา
โอเคเราได้นักล่ามาเรียบร้อย
แม้กระทั่งชีวิต
นี่ นี่ก็คือคนส่งขนมคนก็คือไอ้น้ำเงินที่จะมาร่วมส่งขนมด้วยกับเรา นั่นคือจักรพรรดิ โอ้โห ไอ้แดงไม่สั่งขนมไว้ คุณแดงคะ คุณ คุณแดงต้องมารับขนมคุณของคุณแดงด่วนเลยนะคะ กูไม่รู้กูไม่เห็น
ผมรู้แล้วครับ กะ สีส้ม คนครับ ผมอยู่ กูตลอด และสีส้มเขาก็มาปาดครับ
กูจะไปช่วย
เอ่อ
อยู่
ผู้ส่งขนมไม่เกี่ยวนะคะ
เราจะเรา
ผู้ส่งขนมจะไม่เปิดไมค์ด้วยนะคะ
เราจะ skip ทำไมเมื่อเราเจอตัวฆาตกรแล้วอะ
เพราะผู้ส่งขนมมันมีหน้าที่แค่ส่งขนมอย่างเดียวค่ะ
เราเจอแล้วว่าใครคือฆาตกรอะสีโหดสีส้มครับ
โอเค เราส่งขนมให้สองคนไปเรียบร้อยก็คือไอ้แดงกับไอ
ผมอยู่กับสีชมพู และผ้มจำได้ว่าสีส้มอยู่ใกล้สีชมพูมากกว่าผมและผมอะและในตอนที่ผมอะในมุมมองใช่ไหมคุณครูผมไม่
ค่ะ ไอ้แดงกับไอ้ชมพูส่งขนมให้เรียบร้อย อืมนักล่าลาออกกันค่ะ เป็นนักล่าของจริง เราจะมาส่งขนม
โอ้ยมาหัว
ไอ้ชมพูกับไอ้แดงว่ากูไม่ได้สั่ง
ไม่โหวตผม
ไม่ต้องห่วงค่ะ ชมพูกับแดงเรามีบริการถึงที่ก็คือ
โหวต
บริการ ส่งให้คุณทันทีแล้วเราบังคับขายค่ะ เราไม่ต้องบังคับให้คุณเอาเลย เราบังคับขาย โอเค คนอดขนมตายห่าไปหนึ่งตัว โอ้โห ฟามินสั่งขนมไว้ ฟามิน โอเค ขอแกล้งเนียนทำเกินก่อนนะคะ แล้วก็ตัดอะไรดีเนี่ย ฟามินมาสั่งขนมของดิฉันไว้ค่ะ แต่มันก็ไม่ยอมไปเอาค่ะ ฟามิน ขนมมันหมดอายุนะ หืม ขนมมันมีสิทธิ์หมดอายุ หมดอายุนะ หืม ไอ้เขียวมันมาอะไร กูจะส่งขนม ส่งแม่งแล้วกันขนมเนี่ย โอเค เขียวเมื่อกี้รับๆล่อๆผมอยากแดกขนม แม่งขี้ เอาใครซัมมอนกูไปวะ โอเคเขียว ขนมมาส่งแล้ว เรียบร้อย งานทุกอย่างเราเสร็จหมดแล้วนะด้วยการส่งขนม
ชนะแบบฟรี
เรียบร้อยค่ะงานเราเสร็จหมดแล้วจ้า นักส่งขนมเกมมิ่งก็ขอตัวลากันไป
หัว
ชื่อ
ก่อนนะคะ
โกงได้นักล่าเข้าหัวอะมันฆ่ารัวๆได้อ่ะ
อื่นๆนอกเหนือรายงาน
จะไปขายขนมต่อค่ะ ก็ขอไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย